สวัสดีครับ นี่คือรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา บุคคลเหล่านี้แหละครับที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา แล้วก็ก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักเพาะกายทีมชาติไทย ที่มาจากผู้ชายตัวเล็กๆ สามารถที่จะเพาะร่างกายขึ้นมาจนสวยงาม แล้วก็คว้าแชมป์สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย บุคคลที่ผมกล่าวถึงในที่นี้ก็คือสิทธิเจริญฤทธิ์เราไปติดตามเรื่องราวและประวัติที่น่าสนใจของเขาในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริง อิงอ่อน ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา สวัสดีครับ สิทธิเจริญฤทธิ์ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดอดีตนักเพาะกายทีมชาติไทยที่คว้าทั้งแชมป์ซีเกม
สวัสดีครับ
แชมป์เอเชียนเกม แชมป์เอเชียนบีชเกม แชมป์โลก 3 สมัยด้วย
ครับ
แต่ต้องย้อนถามกลับไปนิดนึงนะฮะว่าตอนสมัยที่เด็กๆ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์โดยกำเนิด
ครับผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ
มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีทั้งหมด5คนครับผมเป็นคนสุดท้องครับ
ก่อนที่จะมาเป็นนักกีฬาเพาะกายผมทราบว่าไปเล่นยกน้ำหนักมาก่อน
ครับผมเล่นกีฬาหลายประเภทมากครับอย่างเช่นวอลเลย์บอล
ฮะ
มวยสากลสมัครเล่นยกน้ำหนักแล้วพอหลังจากยกน้ำหนักนั้นก็เป็นอยู่ในระดับสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาระดับกีฬากองทัพบกด้วย
จริงๆแล้วถ้าจะว่าไปแล้วย้อนไปแล้วก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ชอบมากครับเพราะว่ามีพี่ชายเป็นไอดอลพี่ชายผมเป็น ทหารอยู่ในหน่วยรบพิเศษดังนั้นเขาจะมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจมากครับผม
อ่าฮะ ครับ ครับ มันเกิดแรงบันดาลใจอะไรขึ้นมาจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอาละวันนี้ฉันจะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเป็นมัดๆอย่างเงี้ย อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจเกิดจากการที่เราได้ไปชมการแข่งขันนะครับ
ครับ
ปี2537นี้ก็ได้ไปชมการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
อ๋อเขามีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ ครับพอหลังจากนั้นรู้สึกว่าเรามีความคิดว่าเราอยากจะแข่งขันบ้าง
ฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำได้ดีกว่าคนที่อยู่บนเวทีการแข่งขัน
คิดอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อีโก้แรงมาก
<laughs> แล้วยังไงฮะไปเข้ายิมฝึกซ้อมหรือว่าไปเรียนรู้ยังไงจากการเริ่มต้น
ครับในความคิดของผมก็คือตอนที่ว่าถ้าผมคิดจะเริ่มต้นผมต้องหาคนที่เก่งที่สุดที่มีความรู้มากที่สุดแล้วเราไปเรียนรู้จากเขา
ยุคนั้นเป็นใคร
ในยุคนั้นก็มีพี่พลามีชัยครับพี่พลามีชัยได้เหรี้ยญเงินซีเกมที่
โอ เป็นชายงามรูปหล่อมากเลยฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปพบอาจารย์ของพี่พลาอีกทีหนึ่งครับ
อืม
ซึ่งท่าน ชื่อท่านอาจารย์ปรีชาดุลยพิจิตร
ครับ
ครับท่านเองมีความรู้พื้นฐานของกีฬาเพาะกายอย่างถูกต้อง แล้วก็แน่นอนครับ
พูดอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะครับ
ครับใช่ครับเพราะในสิ่งนี้เองที่ทำให้ผมได้รับพื้นฐานที่ถูกต้องจากท่านเนี่ย
อืม
ทำให้ผมสามารถต่อยอดก้าวไปถึงระดับจุดสูงสุดได้ครับผม
ไปถึงเริ่มต้นท่านให้ทำยังไงก่อนครับ
จุดเริ่มต้นแรกๆเหมือนก็ท่านต้องการทดสอบว่าเราจริงจังไหมเพราะกีฬาชนิดนี้มัน
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็มันต้องใช้เวลานาน
ครับ
ไอ้คำว่าใช้เวลานานเนี่ยมันคือเราจะต้องบากบั่นแต่สิ่งนี้เหมือนกับว่าท่านต้องการทดสอบว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วท่านจะมาดูครั้งหนึ่งว่าเรามีความตั้งใจแล้วก็มาสม่ำเสมอในช่วงเวลาที่ท่านกำหนดไหม
อืม ไปสม่ำเสมอไหมฮะ
สม่ำเสมอครับจากดินแดงไปสี่แยกบ้านแขกระยะเวลาทั้งหมด1 ปีครึ่งเต็ม
1 ปีกับ6 เดือนเลย
ๆครับผม6 เดือนแรกเนี่ยผมก็สามารถแข่งขันระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับในช่วงนั้น
ว้าว
ผมก็เป็น champ of champ เลย
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
เป็นแชมป์ในรุ่นมีทั้งหมด4รุ่นแล้วเอาทั้ง4รุ่นมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็เป็น champ of champ เลย
ครับคือถ้าสมมติว่าถามว่าคนที่ดูกีฬาเพาะกายไม่เข้าใจเขาอาจจะมองมัดกล้ามเนื้อของตัวนักกีฬา
ครับ
ว่าทุกคนก็ดูเหมือนกันหมดเลยมันแตกต่างกันตรงไหนหรือว่ามันดูแล้วมันจะเห็นความชัดเจนตรงไหน
ครับคนส่วนใหญ่จะมองที่ขนาด
ใช่ฮะ
ถ้าขนาดใหญ่เขาจะรู้สึกว่าโอ้นั่นคือใหญ่นั่นคือจะต้องชนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วการที่จะกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วนะก็จะต้องได้สัดส่วนด้วย
อ๋อครับ
พอได้สัดส่วนแล้วจะเป็นเรื่องของการ condition ก็หมายถึงว่าความคมชัดได้รายละเอียดของกล้ามเนื้อ
อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่าความเข้มข้นของการฝึกนะครับ
ครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยสำหรับการเริ่มต้นในการที่จะเป็นนักกีฬาเพาะกายเนี่ยต้องทานอาหารประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่า พลังงานอะไรบ้าง
ครับในยุคของผมตอนเริ่มเล่นแรกๆเนี่ยก็คือเราจะเน้นไปเรื่องของโปรตีนจาก เนื้อสัตว์ทุกชนิด
ครับ
ครับส่วนคาร์โบไฮเดรตก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสรรตัวใดเข้าไป
ฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ทานส่วนใหญ่จะเป็นอะไรซะมากกว่า
ส่วนใหญ่ตอนนั้นก็จะมีทานไก่ทานไข่แล้วก็ปลาบ้างนั่นเอง
ครับ ครับ
ในส่วนของพวกเนื้
ฮะ
อวัวเนื้ออะไรทุกชนิดนะครับก็เป็นเรื่องของการที่คนส่วนใหญ่ก็ทานเพื่อต้องการให้ได้สารอาหารประเภทครีเอทีนเพื่อให้พลังกับกล้ามเนื้อ
ครับ
เพราะว่ากีฬาชนิดนี้เราจะต้องรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ทางด้านโภชนาการ
ครับถูกครับ
กับลักษณะของโครงสร้างของเราเอง
ครับทีนี้พอเราเริ่มที่จะไปทำการแข่งขันละ
ครับ
เริ่มเป็น champ of the champ อย่างที่ว่าเนี่ยเริ่มติดทีมชาติเมื่อไหร่ฮะ
เริ่มติดทีมชาติหลังจากนั้นได้2 ปีครับผมฝึกซ้อมได้แค่2 ปีก็ติดทีมชาติเลยครับได้ไป
ไปแข่งขันครั้งแรก
แข่งขันระดับอาเซียน ครั้งที่2ที่ประเทศพม่าในรุ่น 70 กิโลกรัมก็ได้เหรียญเงินเลย
ไปถึงก็ได้เหรียญเงินเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพอเราได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้ว
มีความ ภูมิใจตัวเองสูงมากแล้วบอกว่าจะมีคำพูดอยู่ในตัวเองเสมอว่าต่างประเทศแล้วไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ ครับครับครับ
พอเราไปเจอทีม A ของเขาในการแข่งขันซีเกมที่อินโดนีเซีย
ครับ
ในครั้งต่อๆมานะครับ
ฮะ
ก็เรารู้สึกว่าพอเราเจอทีม A เขาเนี่ยเราก็สู้เขาไม่ได้เลย
เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องกลับมาพัฒนาอีกค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ มันก็จะมีตั้งคำถามพอเราแพ้เราก็จะตั้งคำถามกับตัวเราเองว่าเราแพ้เพราะอะไร
อืม
เรื่องอะไรเหรอมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ครับ
สรุปวิเคราะห์หาตัวเองให้เจอแล้วก็กลับมาปรับปรุงและแก้ไขใหม่
ครับ โอ้โหกำลังสนุกเลยนะฮะชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปละจากการที่เป็นเด็กต้องบอกว่าผู้ชายที่สูง
ครับ
165 น้ำหนักตัว 50 กิโลกรัมนี่ถือว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กเลยล่ะของเมืองไทย
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงของ Hall of Fame มาดูว่านักกีฬาคนนี้ไปคว้าเหรียญทองในการแข่งขันระดับซีเกมแล้วเอเชียนเกมแล้วและที่สำคัญที่สุดก้าวไปสู่การเป็นแชมป์โลก 3 สมัยทำได้อย่างไรสักครู่กลับมาติดตามในช่วงของ Hall of Fame ครับ
ถ้าผมไม่หาคนที่เก่งที่สุดระดับโลกมาฝึกสอนผมก็จะไม่สามารถที่จะเก่งได้พวกกล้ามปูเขาจะเรียกคำว่ากล้ามปูตัวใหญ่ไม่แข็งแรงแขนเปราะหักง่าย
อ๋อตัวเขาเรียกกล้ามปู Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย Charter the Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของ Sport Talk The Hero นะครับเมื่อสักครู่นี้คุยค้างเอาไว้กับสิทธิเจริญฤทธิ์สุดยอดนักเพาะกายทีมชาติไทยผมกล้าพูดอย่างนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ผมเห็นรูปร่างและผมเห็น วินัยในการฝึกซ้อมมันเป็นสิ่งที่คือถ้าคนถ้าไม่มีใจรักเนี่ยทำไม่ได้
ครับ
เริ่มติดทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับซีเกม
ครับ
ครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะ
ก็ที่อินโดนีเซียนะครับผมจำไม่ได้นะปีนั้นเป็นปีไหนเพราะว่าในปีนั้นอ่ะ เพาะกายในอินโดนีเซียซึ่งแบบยิ่งใหญ่มากบูมมากครับผมแล้วก็พอประเทศไทยเราไปก็เต็มที่ก็ได้แค่เหรียญทองแดงกลับมาส่วนผมก็ตกรอบนะครับผม
ครับ อืม ครับ ไม่มีโอกาสสู้เขาเลย
ใช่ครับเราสู้เขาไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมของเรามันมีความแตกต่างกันจังเลยนะครับ
อ่าฮะ
ในเรื่องของความคมชัดขนาดของมัดกล้ามเนื้อ ทำไมเราในระดับอาเซียนเท่ากันทำไมเราถึงสู้เขาไม่ได้
แล้วสิทธิทำยังไงฮะ
ในส่วนตรงนี้ผมก็เริ่มค้นหานะครับอ่านจากตำราทั้งหมดปุ๊บใน magazine ของต่างประเทศเราก็มาทดลองแล้วก็ฝึกตามโปรแกรมของพวกระดับโปรก่อน
ครับ
ครับแล้วก็มาศึกษาเรื่องของโภชนาการให้มากขึ้น
ครับ
ศึกษาเรื่องของอาหารเสริม เพราะว่าอาหารเสริมเป็นตัวที่สำคัญมาก
ครับ
ถ้าคุณจะทานให้ได้โปรตีนสูงโดยจากอาหารหลักอย่างเดียวมันก็ไม่พอไม่ทัน
ไม่พอ ครับ
ต้องใช้คำว่าไม่ทัน
แล้วทำไมอินโดนีเซียเขาถึงเก่งกว่าเราในช่วงนั้น
ในช่วงนั้นผมเชื่อว่าวิทยาการของเขามันไปได้เร็วกว่าเราพวกคนที่เล่นกีฬาชนิดนี้ยังมีคนน้อยมาก
จำนวนน้อยมาก
จำนวนน้อยแล้วก็ความรู้มันก็ไม่มีเลย
ครับ ครับ
มีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับนักกีฬาเพาะกาย
ยังไงฮะที่บอกว่าทัศนคติที่ไม่ดี
ก็คือ พวกกล้ามปูเขาจะเรียกคำว่ากล้ามปูตัวใหญ่ไม่แข็งแรง
อ๋อตัวโตแข็งแรงดูกล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่แต่ไม่แข็งแรง
อ๋อเขาเรียกกล้ามปู
แขนเปราะหักง่าย
ครับแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ซึ่งไม่จริงครับในความเป็นจริงนักกีฬาเพาะกายจะแข็งแรงมาก
อืมอืม นั่นน่ะสิ
ในมุมที่เขาฝึกนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าในบางมุมที่เขาไม่ได้ฝึกมาเนี่ยจะไปสู้กับอย่างเช่นว่านักกีฬางัดข้อเนี่ยเขาฝึกมาในมุมของเขาโดยเฉพาะเราก็จะสู้เขาไม่ได้แต่ถามว่านักเพาะกายสามารถที่จะฝึกเพื่อที่ชนะเขาได้ไหมฝึกได้ครับ
อืมอืม อืมอืมอืม ก็แข็งแรง
ผมเองสามารถพิสูจน์ได้ว่า
ครับ
นักกีฬาเพาะกายก็สามารถจะเป็นแชมป์งัดข้อได้เช่นกันผมเองก็เป็นแชมป์งัดข้อประเทศไทยในช่วงเวลานู้น
ครับ ฮะนานไหมครับใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะค้นพบว่าเอ้ยเราต้องทำอย่างนี้เราต้องทานอย่างนี้เราต้องฟิตเนสอย่างนี้เราต้องมีโปรแกรมอย่างนี้จนกระทั่งเราสามารถที่จะสู้เขาในระดับซีเกมได้
ครับก็ตอนนั้นก็ใช้เวลานานมากครับเพราะว่าเราจะต้องพยายามค้นหาแล้วก็ทดลองแต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับมันไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาแค่ปี2 ปี
ครับ โอ้แน่นอนยาก
เราใช้เวลาเป็น5ปี6ปี7ปีพอปีที่10ก็สามารถประสบความสำเร็จระดับโลกได้เลย
เราใช้เวลาในการที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะไปคว้าแชมป์โลกนี่ใช้เวลาเดินทางถึง10ปี
ครับ ใช่ครับ10ปีแล้วก็อยู่กับมันตลอดเวลานะครับไม่ได้หมายความว่ามีเวลาไปทำอย่างอื่นหรืออะไรเลยนะครับก็ต้องกินนอนฝึกซ้อมแบบนี้แต่ว่าในสิ่งที่ผมทำอยู่นั้นนะผมต้องการมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงในปี
ครับ ครับ ฮะ
2000
ครับ
ผมก็ได้ฝึกซ้อมกับระดับโปรเลย
ฝึกที่ไหนฝึกที่เมืองไทยหรือต่างประเทศฮะ
ฝึกที่เมืองไทยครับแล้วโปรคนนั้นเขามาเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันระดับโลกเลย
อ๋อ ครับ
แล้วเรามีโอกาสได้ไปฝึกกับเขา
เราก็ไปฝึกกับเขาที่นั่น
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นผมตัดสินใจว่าถ้าผมไม่หาคนที่เก่งที่สุดระดับโลกมาฝึกสอนผมก็จะไม่สามารถที่จะเก่งได้แต่ว่าในช่วงเวลานั้นนะมันไม่ได้ทำให้ผมประสบความสำเร็จในช่วงเวลาแค่6เดือนนะครับ
อืมอืมอืม ฮะ
แต่นั่นคือความรู้ที่ผมเก็บเกี่ยวแล้วก็บันทึก
เป็นองค์ความรู้
ใช่ครับ
ที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดละตอนนี้
ครับพอหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็มาฝึกซ้อมด้วยตัวเอง
ครับ
ควบคุมด้วยตารางทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาอีกทั้งหมด5ปีนะครับต่อมาพอในปี 2005 ในปี
ฮะ โอ้โห ครับ
2005 ก็สามารถเป็นระดับโลกเลย โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองพัฒนาได้ก้าวกระโดดมากมายถึงขนาด
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับคว้าแชมป์ซีเกมปึ้ง
แข่งแข่งคว้าแชมป์ซีเกมในปี 2005
แล้วก็มาคว้าแชมป์เอเชียนเกมที่โดฮา
ในปี 2006
ฮะถัดมา ปี 2007
ปี 2007 ก็ซีเกมที่โคราช
ครับ
เหรียญทอง แล้วก็ปี 2008 เอเชียนบีชที่บาหลี
โอ้โห
ครับ
คือเก็บเหรียญทองหมดเลย
ครับอันนี้หมายถึงมหกรรมกีฬานะครับแต่ส่วนของการแข่งขัน
ฮะฮะ ระดับโลก
ระดับโลกก็ในปี 2005 ผมก็เป็นแชมป์โลกแล้ว
เป็นแชมป์โลกแล้วตอนนั้นรุ่นน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
รุ่นไม่เกิน 80 กิโลกรัมครับ
ไม่เกิน80กิโลกรัม
ครับแล้วก็มาปี 2006ที่เซี่ยงไฮ้ครับประเทศจีนครับ
ตอนนั้นที่ประเทศอะไรฮะแข่งที่ประเทศอะไร อ๋อครับผม
ครับ
ฮะ
พอมาในปี 2006 ก็ที่สาธารณรัฐเช็ก Czech Republic นะครับผม
โอเคครับ
แล้วก็มาปี 2009 ที่ดูไบครับ
ทีนี้กีฬาเพาะกายก็คล้ายๆกับกีฬาที่ผมเล่นคือยิมนาสติกเนี่ย
ลีลาครับ
คือตัดสินด้วยสายตากรรมการ
ครับ
ตรงนี้นี่มีผลไหมฮะกับการแข่งขัน
มีผลมากครับเพราะว่าการตัดสินด้วยสายตาของกรรมการเนี่ยถ้ากรรมการมีจรรยาบรรณ
ฮะ
ผลการตัดสินออกมาเป็นเช่นไรเราก็จงเคารพการตัดสินนั่นคือการตัดสินเป็นกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตาและใจเสียงข้างมากของกรรมการส่วนใหญ่จริงไหมครับ
อืม ถูกถูก ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับ
ฮะกำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเราขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับจะมาดูว่าการตัดสินหรือว่าการดูกีฬาเพาะกายให้สนุกเนี่ยดูยังไงแล้วถ้าใครรักกีฬาชนิดนี้นะฮะต้องการที่จะฝึกจริงๆจังๆจะต้องเริ่มต้นแบบไหนแล้วก็จะพัฒนาไปอย่างไรถึงจะสามารถคว้าแชมป์โลกได้เหมือนกับสิทธิเจริญฤทธิ์สักครู่กลับมาติดตามในช่วง
ครับ
To Beyond ครับ
ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสา
ฮะ
ถ้าใครมีครบทั้ง4ข้อเนี่ยครับก็จะสามารถประสบผลสำเร็จในกีฬาชนิดนี้ได้มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณทำคุณได้
ครับ To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย OSZ Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้กำลังคุยค้างเอาไว้กับสิทธิเจริญฤทธิ์นะครับ
ครับ
ถามนิดนึงฮะเลิกเล่นครั้งสุดท้ายที่เลิกเล่นในนามทีมชาติไทยแล้วก็เลิกแข่งขันตอนนั้นปีอะไรฮะ
ในปี 2009 ครับก็แข่งขัน แชมป์โลกได้แชมป์โลกครั้งที่ 3 ที่ดูไบ
ครับ
นะครับพอแข่งขันเสร็จแล้วผมก็คิดว่าถึงจุดสูงสุดที่เราจะต้องใช้ชีวิตเป็นนักกีฬาแล้วนะครับก็ถือว่าก็ช่วงเวลานั้นก็อำลาเวทีการแข่งขัน
อืม ครับรู้สึกใจหายไหมฮะเพราะว่าเราต้องอยู่กับกีฬาต้องเพาะกายต้องฝึกซ้อมต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลา
ถามว่าใจหายไหมมันยังก็คงวนเวียนอยู่ในกีฬาชนิดนี้อยู่แต่ถามว่าเราใช้ชีวิตแบบนักกีฬาในช่วงเวลานั้นเรามีความสุขมาก
ฮะฮะ ครับ
เพราะว่าเราได้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ได้กินนอนฝึกซ้อมน้อยนิดหน่อยนะฮะเพื่อสุขภาพเฉยๆเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดแล้ว
ครับ ครับ ฮะผมทราบว่ามีโอกาสที่จะได้เข้าไปดูในส่วนของการเป็นผู้ฝึกสอนให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยในช่วงแรกๆครับ
ครับในช่วงเวลานั้นผมก็เป็นทั้งนักกีฬาด้วยเป็นทั้งผู้สอนทีมชาติด้วย
นะฮะ
แล้วพอในปี 2009 พอ ก็ออกมาเป็นผู้สอนอย่างเต็มตัว
ครับ
รับใช้ สมาคมได้ประมาณ1 ปีก็ลาออกจากการเป็นผู้สอนทีมชาติแล้วก็มาทำงานของตัวเอง
ฮะ ครับ ฮะ
มีฟิตเนสเป็นของตัวเองบริหารจัดการฟิตเนสแล้วก็เรื่องของการสอนให้ความรู้ทางด้านวิชาการก็ชื่อศูนย์ฝึกเพาะกายMuscle Building Academy
อ๋อครับผมครับ
ตั้งอยู่ที่Power Zone Gym and Fitness อยู่ครับแถวๆดินแดงครับดินแดง
Power Zone ดินแดง ครับฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าผมถามว่าถ้ามีเด็กนักกีฬาคนหนึ่งหรืออาจจะมีหนุ่มรูปร่างเล็กคนหนึ่ง
ครับ
อยากที่จะเป็นนักกีฬาเพาะกายแล้วก็มีกล้ามเนื้อสวยๆอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะประกวดแข่งขันได้จนระดับ คว้าแชมป์ต่างๆเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงแล้วก็มีวิธีการ พัฒนาไป step ยังไงบ้างครับ
ในกีฬาชนิดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตใจ
ครับ
ที่มีความมุ่งมั่น
ฮะ
แล้วก็ต้องมีอิทธิบาทสี่ด้วย ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสา
ฮะ
ถ้าใครมีครบทั้ง4ข้อเนี่ยครับ ก็จะสามารถประสบผลสำเร็จในกีฬาชนิดนี้ได้
ครับ
ดังนั้นนักกีฬาที่มีความตั้งใจสูงและมีใจรักเนี่ย
ครับ
เป็นตัวแรกที่ในการเริ่มต้นเป็นอย่างดีในกีฬาชนิดนี้ครับ
ฮะ ครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยสิทธิเจริญฤทธิ์ได้ทำอาหารเสริมเกี่ยวกับนักกีฬาเพาะกายเนี่ยโปรไฟฟ์
ครับ ครับ
แล้วก็ ใส่เสื้อมีโลโก้เสร็จยังไงฮะมาได้ยังไง
ครับ โปรไฟล์นี่เป็นเครื่องหมายการค้าของผมโดยเฉพาะนะครับ
ฮะ ครับ
โปรไฟล์แล้วมาตามห้อยด้วย S S ก็คือสัญลักษณ์ของผมก็คือสิทธินะครับ
อ๋อสิทธิฮะฮะ
ตัวเลข 5 คือ symbol
ครับ
ที่ทางของเรื่องของการจดจำ
อ๋อครับผม
โปรคือระดับมืออาชีพ
อืมอืมอืม
ครับผม อาหารเสริมตัวนี้ที่ผมผลิตขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการที่ ในกีฬาเพาะกายและฟิตเนสเนี่ยมัน
จำเป็นต้องใช้
มีความจำเป็นเรื่องของอาหารเสริม
ครับ ครับ
ดังนั้นผมก็คิดสูตรอาหารเสริมที่มันครบเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเดียว
อืม
นะครับแล้วก็ใช้คุณภาพที่ระดับพรีเมียม
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ดังนั้นกำไรอาจจะน้อยหน่อยแต่เราไม่ต้องสนใจเราสนใจตรงเรื่องของ คุณภาพที่ผู้ได้รับไปแล้วบริโภคไปแล้วก็มีประโยชน์สูงสุดมากกว่า
ครับ สุดท้ายเนี่ยฮะอยากจะให้สิทธิได้ฝากถึงเด็กๆและเยาวชนนะครับว่าใครที่บางทีอยากจะเล่นกีฬาชนิดนี้แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ครับ
นะฮะควรจะเริ่มต้นยังไงแล้วก็ควรจะ ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับสำหรับผมเองก็ขอฝากน้องๆที่สนใจในกีฬาชนิดนี้นะครับที่อยากจะมีกล้ามเนื้อหรืออยากจะเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งระดับนานาชาติสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็ประเทศชาตินะครับก็จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดก็คือน้องจะต้องมีความตั้งใจจริง หาความรู้ที่ถูกต้อง
ครับ
มีพื้นฐานที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ค่อยก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาแล้วองค์ประกอบทุกอย่างให้ครบแต่กีฬาชนิดนี้ มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณทำ คุณได้
ครับหยุดทำเมื่อไหร่ก็ไม่ได้
คุณทำ ใช่ถ้าคุณหยุดทำก็คือไม่ได้
ฮะ
ครับดังนั้นถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะอยู่จุดสูงสุดของกีฬาเพาะกายนะครับก็ก้าวเข้ามาให้ถูกต้องแล้วก็มีความตั้งใจจริงน้องๆก็จะประสบความสำเร็จครับ
ฮะ ครับครับก็ถือว่าเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาแล้วก็ยังประสบความสำเร็จในการทำอาชีพด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังขยายไปถึงเด็กๆและเยาวชนแล้วก็ผู้อื่นที่มาเรียนรู้ด้วยวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับเรามี
ครับ
voucher จากบาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยานะครับ
ครับขอบคุณครับ
มอบให้กับสิทธิเจริญฤทธิ์และก็ครอบครัวนะฮะ
ครับผม
ไปพักผ่อนกันนะครับ
ขอบคุณครับพี่ปู
ที่เราภาคภูมิใจที่สุดอีกอันหนึ่งนะฮะเป็นเสื้อสวยๆผมเชื่อว่าเสื้อนี้ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาด
โอ้พิเศษมาก
เพราะว่าเป็นเสื้อที่เราจัดทำให้กับฮีโร่นักกีฬาของเราเท่านั้นนะฮะ
พิเศษมากครับ
จากยูเรกานะฮะอันนี้เป็นสบู่สมุนไพรอิงออนนะฮะเป็นสบู่สมุนไพรแท้ๆเลย
ขอบคุณครับ ครับผม
นะครับก็เชื่อว่าเอาไปใช้ดูแลผิวพรรณได้ทั้งครอบครัว
โอ้พิเศษมากครับ
นะครับ ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ส่วนอันนี้นะครับชาโต้เดอะอาร์ตภูมิใจมากเลยฮะเป็นภาพที่สิทธิเจริญฤทธิ์กำลังโชว์กล้ามอยู่ใส่กรอบให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
จำได้ว่าน่าจะเป็นปี 2005 นะครับที่
ครับแชมป์โลกครั้งแรกของผม
เป็นแชมป์โลกครั้งแรกด้วยน่าจะเป็นความภาคภูมิใจนะครับเอาไปโชว์ในห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นที่บ้านหรือว่าที่ศูนย์ฝึกก็ได้นะฮะ
ครับ สวยมากครับ ครับผม
ครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงครับเราจะติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับสิทธิเจริญฤทธิ์ตลอดไปครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสิทธิเจริญฤทธิ์สุดยอดอดีตนักเพาะกายทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์โลก3สมัยเหรียญทองเอเชียนเกมและซีเกมซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและได้นำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของสิทธิเจริญฤทธิ์นะครับต้องยอมรับว่าการที่คนคนหนึ่งนะครับจะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแต่ละมัดต้องมีความอดทนและก็ความพยายามสูงจริงๆนะครับวันนี้น่าเสียดายที่เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ น้ำมันพืชตราองุ่น ทิพยประกันภัย สบู่สมุนไพรอิงออน ตรีนิธิคาส บาสยาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา โอเอซัสฟุตบอลอะคาเดมี่และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับท่านที่ต้องการจะติดตามรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติที่มีชื่อเสียงและก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาพูดคุยในรายการอีกหลายต่อหลายท่านสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เพราะว่าอาชีพเนี่ยเราเล่นให้ตัวเราเอง
ใช่
เล่นเพื่อเงินรางวัล
ครับ
แต่ว่าในนามทีมชาติเนี่ยเราเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศ
อืม
รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ครับ
อืม
แต่ว่าเล่นให้ในนามทีมชาติด้วยมันมีแรงกระตุ้นอยู่ข้างหลังเมือง
ครับ ครับ
ไม่ชอบโรงแรมไม่ชอบ
อาหารไม่ชอบ
อาหารไม่ชอบไม่ชอบอะไรเลยแต่ได้แชมป์เอาชอบ
อ้าว <laughs>